ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ Good morning ยามเช้าที่บ้านเบลนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะคะ ทุกคนค่ะ เบลก็ตื่นขึ้นมาใช่ไหมทุกคน ประมาณหกโมงครึ่งก็ไปกวาดบงกวาดบ้านอะไรเรียบร้อย แล้วเบลก็มาอ่ารดน้ำต้นไม้ทุกคนวันนี้มามองดูกล้วย อ้าว แบบเนื้อแน่นพร้อมที่จะสุกพร้อมที่จะเหลืองแล้วนะคะ เบลก็เลยตัดต้นกล้วยวันนี้ค่ะ เวลาที่เราตัดกล้วยออกเครือกล้วยออกมาแล้วอ่ะเราต้องตัดต้นมันออกด้วยนะทุกคน เพราะจะให้ต้นใหม่แซงขึ้นมาเขาก็จะเกิดใหม่อะไรแบบนี้แหละทุกคน ก็เคยเห็นตาเห็นยายทำเนาะตัวเบลเองก็ไม่ค่อยได้มีความรู้เรื่องสวนอะไรแบบนี้หรอก เห็นเพื่อนพาทำก็เลยทำตาม แต่ว่ามันจะมีอยู่ต้นหนึ่งแล้วทุกคนมันไม่เกิดลูก แต่ว่ามันจะเหลืองใบมันจะเหลืองมาก เหมือนข้างในมันเสียแล้วมันจะมีพวกหนอนพวกอะไรเงี้ยกินไส้ข้างในมันมันก็เลยต้นมันก็เลยแบบยืนตายทั้งต้นน่ะทุกคนเบลก็เลยตัดออกเลยตัดออกไปทำปุ๋ยดีกว่านะ มาเดือนนี้ก็เดือนสิบเอ็ดแล้วนะทุกคนเดือนพฤศจิกายนแล้ว เดี๋ยวก็จะธันวาแล้วก็จะปีใหม่โอ้แป๊บเดียวเราก็มาอยู่ที่เมืองไทยนานเหมือนกันนะทุกคนใกล้จะครบหนึ่งปีแล้วเบลอะก็คือจ่ายค่าเทอมน้องอดินไปเทอมนี้เป็นเทอมที่สองแล้วนะทุกคนเออแบบ เราก็ลูกก็โตขึ้นแล้วเขาก็แบบสามารถที่จะแบบว่าคุยภาษาไทยเก่งมาก แล้วก็เรียนรู้อะไรได้เร็วมาก อันนี้ก็คือแบบชื่นใจมากๆเวลาที่เห็นลูกชอบไปโรงเรียน น้องอนาตอนนี้ไม่ร้องไห้แล้วนะทุกคน ไม่ร้องไห้ชอบไปโรงเรียนอยู่กับคุณครูได้ ตัวเบลเองอ่ะแทบจะไม่อยากย้ายน้องอนามาเรียนที่แบบใกล้ๆบ้านเลยนะ คือเขาชอบโรงเรียนนั้นมาก แล้วคุณครูที่โรงเรียนน่ะใจดีกับน้องอนามากเลยนะทุกคน แล้วแล้วเขาแบบไปเวลาไปหาครูเนี่ย แล้วโบกมือ bye bye เบลอย่างเงี้ยคือแบบแม่มารับตอนบ่ายนะ ก็จะไปเล่นกับครู มีวันหนึ่งเบลอะลืมซื้อขนมให้น้องใช่ไหม แล้วคราวนี้เบลก็เลยบอกอนาว่าเข้าไปก่อนเดี๋ยวแม่กลับไปซื้อขนมแล้วแม่จะเอามาให้เบลก็พูดอย่างนี้เนาะ แล้วทีเนี้ยเบลก็เลยกลับไปซื้อขนมสักพักหนึ่งเบลก็กลับมา ก็เห็นน้องอนาคือแบบไม่ได้ไปเล่นเหมือนคนอื่นเล่นสไลเดอร์นะทุกคน คุณครูก็จะมีโต๊ะวางอยู่อ่าหน้าห้องใช่ไหม แล้วคราวนี้ก็จะมีเก้าอี้เล็กๆคุณครูก็จะนั่ง แล้วก็จะมีเพื่อนผู้หญิงอ่ะประมาณสี่ห้าคนนั่งอยู่ข้างๆอนา แล้วก็เล่นด้วยกัน แล้วก็แกะขนมกันกินอย่างเงี้ยทุกคน น่ารักมากเบลก็แบบเอ้ยจะย้ายลูกออกไปโรงเรียนอื่นดีไหมอะไรเงี้ย ที่อื่นก็คงจะดีเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่า เอ่อน้องอนาเขาก็ชินกับโรงเรียนนี้แล้วเนาะก็เลยแบบคิดอยู่สองจิตสองใจนะทุกคนว่าจะยังไงดีตัวเบลเองอ่ะเบลก็ไปข้างนอกทุกวันเบลไปส่งของทุกวันคือเบลได้แบบไปข้างนอกตลอดแล้วเบลไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องขับรถสักเท่าไหร่แล้วก็เลยแบบ ก็ใจนึงก็แบบลูกก็อยากอยู่ที่นู่นก็ดีเหมือนกันใกล้บ้านก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมัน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 หลายอย่างเลยมากเลยตัดสินใจไม่ถูกเลยนะคุณครูที่โรงเรียนน้องอนาก็พูดกับเบลอยู่นะทุกคนว่าเทอมหน้าจะเอาน้องอนาไปเรียนที่ไหนจะให้เรียนอยู่ที่เดิมหรือเปล่าถ้าเรียนอยู่ที่เดิมน่ะก็จะได้ขึ้นอนุบาลหนึ่งก็จะเปลี่ยนไปอยู่อีกห้องนึงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเบลก็แบบเออเดี๋ยว ขอดูก่อนเผื่อว่ายังไงเดี๋ยวก็คงจะให้น้องเรียนอยู่ที่เดิมแหละยังไงก็เดี๋ยวจะบอกนะคะเบลก็พูดกับคุณครูไปอย่างนี้นะทุกคน <laughs> แต่น้องอนาค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็ชอบคุณครูที่นี่มากๆเขาก็แบบเออ enjoy กับครูอ่ะอยู่กับครูได้เนี่ยคุณครูก็น่ารักด้วยนะทุกคนพูดจาเพราะแล้วก็สอนเด็กๆดีด้วยนะทุกคนคือน้องอนาใส่กางเกงเองได้แล้วก็เข้าห้องน้ำเองเป็นอะไรเงี้ยที่โรงเรียนเลยนะตัวเองก็ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่แต่พอเขาไปโรงเรียนเขาจะได้อะไรใหม่ๆมาก็ใส่กางเกงเองได้แล้วก็เข้าห้องน้ำเองเป็นอะไรเงี้ยเออเขาก็ทำได้นะทุกคนวันนี้เบลก็ตัดต้นกล้วยเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะเอากล้วยใส่ตะกร้าเนาะเพราะว่ามันโดนต้นกล้วยอีกต้นหนึ่งอะทับเบลไม่เห็นเบลลืมว่าตัวเองเอากล้วยไปวางไว้ตรงนั้นแล้วก็ล้มต้นกล้วยไปเละไม่เป็นท่าเลยก็เลยตัดออกให้มันเป็นหวีๆแล้วก็ไปใส่ตะกร้าไว้นะคะวันนี้เราก็จะกินข้าวเช้ากันก่อนนะทุกคนเพราะว่าภารกิจของเบลวันนี้ก็คือจะมาแพ็คของไว้พรุ่งนี้เบลจะไปส่งของนะคะช่วงบ่ายเบลจะไปเกี่ยวข้าวช่วยพี่เตยเนาะเบลก็เลยมาทำกับข้าวเบลได้ลาบหมูมาจากที่ตลาดชิมดูแล้วมันบ่ค่อยแซ่บปานใดเบลก็เลยเอามาปรุงใหม่ค่ะทุกคนใส่พริกใส่อีหยังให้มันหลายๆนะคะบีบบักนาวใส่จักสองหน่วยเนาะให้มันสมปี๊ดไปเลยแล้วก็เอาสะระแหน่ที่ป้าเบลปลูกไว้ให้เอามาเด็ดแล้วก็มาใส่แบบนี้หอมมากทุกคนแล้วก็ใส่ข้าวคั่วเข้าไปอีกใส่พริกป่นเข้าไปอีกโอ้ยจิ้มกับแตงกวาสลัดละเอ้ยอร่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะมาเด้อจ้ามากินข้าววันนี้เบลหุงข้าวเจ้านะไม่ได้หุงข้าวเหนียวนะก็มีปิ้งไก่มาให้เด็กๆกินด้วยนะคะมีแตงกวาด้วยอร่อยมาก
เอาน้ำในตู้เย็นมา
แม่ มันอยากกินข้าวเหนียว
มันบ่มีลูกเนี่ยตอนเย็นแม่ทำให้ดีไหม
โอเค
เอาน้ำมา เอาน้ำมา อันนี้ เอาน้ำไปวาง จ้ะเอาไปวางก่อนพี่ดูน้ำมา พี่ดินมา
หนูเอานิดเดียว
พอไหม
ไม่ โอเค
มามาเอาช้อนเลย
ไม่มีช้อน
ไม่มา
แม่ซอส
ฮะ
เอาซอส
อันนั้นจะโซเลย
เอ้าทำไมต้องกินเอ้าทำไมมีสามอัน
ไม่เป็นไรเอามา ใครจะนั่งตรงไหนอันนั้น
หนูจะนั่งตรงกับแม่ แม่แม่ แม่ มันเนี่ยแต่หนู หนู มันกู หนูจะกินสิบคำ
ไปเอาน้ำมาอีก
โอ้อะไรเนี่ยเอาน้ำมาเยอะๆทำไม
เอาน้ำนั่งลงค่ะ
เอากี่ขวด
เอามาสองขวด กินข้าวด้วยนะลูก กินชิ้นใหญ่กินชิ้นเล็กๆสิ
แม่เอาซอสใส่ด้วย
กินกิน
อืม
กินด้วยกัน เอาซอส
พูดใจพอแล้ว
เออพอแล้ว มันติดฟันเหรอ มันติดฟันเหรอ วางใส่จานตัวเองอย่างนี้
อืม ไม่เอาอ่ะ
เอาเลย
อืม แม่อร่อยไหม
ใส่ไหม
อืม ไม่พอแล้ว อืม ไม่ แม่
นะ เอาจานมาเก็บเอาถ้วยไปเก็บตัวเที่ยวกระมังดีกว่า
อืม
เป็นเลย
อืมเออวันอีกอีก
มีฟันเหรอ
แม่เอาช้อน
เนี่ยไม่มี
ไม่หมดแล้ว
แม่หมดมีซื้อทั้งหมดเลย เอาอันนี้ไหม ซื้อมา อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ เอาน้ำมาทิ้งก่อนเอามาเอามาให้แม่
เอ๊ะ
เอามาเอามาให้แม่
เอ๊ะเนี่ย
เอามา
กลับได้ แม่ไปไหนอ่ะ
หืม
แม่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 ไหนอ่ะ
ไม่ไปไหน ทำคลิป
แม่ส่งของเหรอ
อืม
แม่ไปส่งของเหรอ
อ่า
ทำไมแม่
อืม อืม
อ้าว แบะคาราเวคาราเวว่าอยู่นี่ว่ายังนี่ว่ายังอาเรียดูดู ใหญ่แล้วค่ะใหญ่แล้วค่ะแม่ว่าอยู่หัวยังหัวยังค่ะได้ด้วย
วันนี้เบลทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะเบลก็ไปทำงานของตัวเองให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะก็ประมาณเที่ยงครึ่งครึ่งนะคะเบลก็เสร็จงานพอดีเนาะก็แต่งตรงแต่งตัวพาลูกขึ้นรถอ่าซาเล้งของเรานะคะ ขับรถมาที่ทุ่งนาพี่เตยนะทุกคน วันนี้ขับรถมาถึงทุ่งนาก็ประมาณบ่ายๆบ่ายๆเบลก็ตรงดิ่งมาที่ นาข้าวเลยนะคุณมาเกี่ยวข้าว ข้าวพี่เตยนะคะ พี่เตยไม่ได้แบบว่าอ่าถอนกล้าแล้วก็มาดำนะ ถ้าดำมันจะสวยกว่านี้ แล้วก็จะไม่มีหญ้าขึ้นเยอะ แต่ถ้านาหว่านนะทุกคนไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรด้วยก็ก็เลยเป็นอย่างนี้ก็เลยมีแบบว่าหญ้ามันก็จะขึ้นเยอะ มันก็จะมีเป็นช่วงๆนะว่าตรงไหนมีหญ้าตรงไหนไม่มีหญ้าอะไรแบบเนี้ยแต่มันมีข้าวอยู่ในนั้นนะคะ ทุกคนช่วงบ่ายวันนี้แดดจ้ามาก ทุกคนขาแดดดีดีแดดแรงแรง แต่ว่าไม่ต้องห่วงเบลนะโบกครีมกันแดดทั้งหน้าทั้งตัวมาจัดเต็มแล้วเราก็ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว ใส่เสื้อคลุมหน้าไว้ด้วยเห็นแต่ลูกตาเราก็ใส่หมวกอีกรอบหนึ่งทุกคนปัดโธ่ รุ่นนี้คันแดดเผาฉันก็เป็นไปบ่ได้ละค่ะ <laughs> ช่วงเข้าหน้าหนาวอ่ะถ้าช่วงบ่ายอ่ะมันก็จะร้อนอยู่นะทุกคนถ้าอ่าตอนเช้าหมอกก็จะลงหนาวมากตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเออหนาวอยู่เด้ถ้าไปนั่งอยู่ข้างนอกก็ลมพัดอย่างเงี้ยเอ้ยบรรยากาศเนี่ยแบบดีมากช่วงเกี่ยวข้าวนี่ทุกคนเว้ยบรรยากาศดีไปแต่มีผู้บ่าวนอดกอดคือหยังนี่แต่ว่าก็บ่มีดอกกอดลูกก็ได้วะ <laughs> นะคะทุกคนค่ะ นั่งเกี่ยวข้าวไปสักพักหนึ่งนะทุกคนน้องอนาก็เริ่มแบบว่าอ่ามีเสียงเพราะว่าน้องอนายังไม่นอนเนาะก็ไปเล่นกับหลานอยู่ที่เถียงนานั่นแหละวันนี้ก็ตะโกนเรียกเบลใหญ่เลยสงสัยง่วงนอนขอบคุณพี่เขยกับพี่เตยมากๆเลยนะคะที่ผูกเปให้เนาะก็น้องอนาก็นอนสบายเลยทุกคนเปผ้าขาวม้าอย่างดีผูกไว้แบบนี้กวยเปแกว่งไปแกว่งมาก็นอนหลับทุกคนชีวิตเบลก็จะอยู่แบบบ้านๆธรรมดาชิวๆอย่างที่ทุกคนเห็น ในทุกๆวันที่เบลลงคลิปไปในคลิปเป็นยังไงชีวิตเบลก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะทุกคนมันก็คือเรื่องจริงเลยเบลก็เลี้ยงลูกแบบนี้แหละเบลไม่ค่อย fix เรื่องว่าต้องอย่างงู้นอย่างนี้เอาไปตามแบบว่าแต่ละวันเลยว่าลูกต้องการอะไรแต่ว่าเราเองก็แบบว่าอ่าให้กินของดีให้กินอิ่มนอนหลับอ่าสบายอะไรอย่างเงี้ยก็ดูการ์ตูนบ้างไปโรงเรียนบ้างเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแหละทุกคนก็เอาตามสถานการณ์ที่เป็นอยู่เลยเราก็ไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไรมากเบลก็เลี้ยงลูกมาแบบนี้แต่ไหนแต่ไรตั้งแต่อยู่ที่นู่นแล้วก็เลี้ยงอยู่คนเดียวแหละทุกคนก็ชิลๆยังไงก็แบบไปเลยตามแบบอ่าเขาเรียกอะไรสัญชาตญาณของความเป็นแม่เนาะเป็นคนที่แบบว่าเลี้ยงลูกไม่ค่อยเป็นเลยนะทุกคนไม่ค่อยไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกเลยพอมีลูก อ่าคนแรกเนี่ยเราก็ไปอยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่กับพี่เตยไม่ได้อยู่กับป้าเราเลยไม่มีคนแบบคอยบอกคอยสอนก็จะเลี้ยงไปตามสัญชาตญาณของเบลเลยว่าใจใจเฮาสั่งแบบนี้ลูกเราชอบแบบนี้ก็คือทำแบบนั้นไปเลยแล้วก็อ่านบ้างใน Google อย่างเงี้ยว่าเออมันเป็นจั่งซี้นะมันต้องทำอย่างนี้นะ สองเดือนแล้วลูกอ่าอ่าปฏิกิริยาลูกก็จะประมาณนี้นะอะไรเงี้ยเบลอ่านใน Google นะทุกคน <laughs> คุณหมอก็คือ Google อย่างเดียวค่ะเพราะว่าไปฟังกับคุณหมอที่นู่นฟังไม่รู้เรื่องแล้วบางทีอ่ะอ่าเบลไม่ค่อยเข้าใจเลยนะทุกคนว่าอ่าทำไมตอนที่ว่าท้องน่ะคนท้องเขาคนที่นู่นเขาจะชอบดื่มชาใช่ไหมแต่ว่าเบลอ่ะไม่ดื่มเลยเพราะว่ารู้ว่ามันมีคาเฟอีนแต่คุณหมอที่นู่นเขาก็บอกดื่มได้ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าดื่มเยอะเขาพูดอย่างนี้แหละทุกคนเบลก็แบบอ้าวแย่แล้วทำไมต้องแบบพูดอย่างนั้นแต่เบลท้องลูกสองคนอ่ะเบลไม่เคยที่จะกินน้ำชาเบลไม่กินเลยนะทุกคนขนมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยของหวานเบลก็ไม่กินเยอะเพราะรู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นคนอ้วนง่ายตัวใหญ่ กลัวว่าตัวเองจะเป็นเบาหวานเบลก็เลยไม่ค่อยกินน้ำตาลอะไรเลยก็จะกินเฉพาะพวกอ่าอาหารที่มันมีประโยชน์นะตอนช่วงมีลูกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็กินอามีประโยชน์ประโยชน์เนี่ยเข้ามาหาแม่เยอะกว่าน้ำหนักแม่คนล่าสุดน้องอนาเป็นคนสุดท้ายที่เบลมีลูกเนาะน้ำหนักเบลก่อนคลอดประมาณเก้าสิบกิโลทุกคนเก้าสิบโลเลยนะเก้าสิบโลเลยแล้วพอคลอดออกมาลูกอะน้ำหนักประมาณสองกิโลอ่าห้าร้อยกรัมประมาณนี้แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับตัวแม่คลอดออกมาเอารกออกอะไรเงี้ยมันก็เหลือประมาณอ่าแปดสิบทุกคนน้ำหนักประมาณแปดสิบ แปดสิบเอ็ดนี่แหละประมาณนี้คลอดออกมาน้ำหนักวูบหายไปประมาณสิบกว่าโลเออเหลือแปดสิบยังเอ่อตั้งแต่แปดสิบจากตอนนู้นจนมากลับมาเมืองไทยกับแปดสิบคือเก่ายิ่งหนักเข้าไปอีกลดลงมาเหลือเจ็ดสิบห้ากะพอกลับมาถึงบ้านก็ตีขึ้นอีกเก้าสิบจ้า <laughs> ตีขึ้นอีกเก้าสิบโอ้ยตอนนี้ก็เหลือประมาณเจ็ดสิบหกประมาณนี้แหละทุกคนประมาณเจ็ดสิบหกอ่ะเราก็ลดกันต่อไปนะคะบ่กินข้าวแลงดูๆเดี๋ยวมันก็ชินเดี๋ยวร่างกายมันก็ซูบผอมลงเองเกี่ยวข้าวเกี่ยวไปเกี่ยวมาก็เกี่ยวไปเกี่ยวมาก็ประมาณชั่วโมงนึงอยู่นะทุกคนป๊าดถ้าเบลมาอ่าตั้งแต่เช้าเหมือนพี่เตยเนี่ย ทำจนถึงตอนเย็นเนี่ยเบลจะอยู่ยังไงทุกคน <laughs> เมื่อก่อนเบลทำไมอยู่ได้วะขนาดนี้เบลมาแค่ตอนบ่ายนะทำไปแบบชั่วโมงกว่าๆเนี่ยเหนื่อยมากปวดหลังเบลแบบอ่าพระอาทิตย์อ่ะอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยก้อนเมฆมันก็จะเป็นก้อนเมฆใหญ่มันก็มาปิดพระอาทิตย์มันก็ให้ร่มเงาเราหมดเลยเหมือนมาเหมือนมากางร่มให้เราอ่ะทุกคนบนท้องฟ้า ก็เลยแบบนอนราบลงหญ้าเลยแบบโอ้ปวดหลังแห้งค่ะ แล้วข้าวดูเม็ดข้าวพี่เตยเลยทุกคนนี่แหละ ข้าวพี่เตยจะเหนียวแล้วก็หวานอร่อยมากมันเหนียวแบบมันนิ่มมันหวานมากเลยเนี่ยล่ะ กว่าเราจะได้ข้าวแต่ละเม็ดไม่ใช่ธรรมดาทุกคนยืนเกี่ยว ถ้าใช้รถเกี่ยวมันก็ได้เร็วมันไม่เปลืองแรงก็ดีนะ แต่มันเก็บรายละเอียดไม่หมดเท่าเราเกี่ยวเอง เอาจริงๆนี่คือเรื่องจริงรถเกี่ยวก็ดีถ้าสมมติว่าใครทำเป็นทุ่งนาที่มันใหญ่มันกว้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีทุกคนแต่เฉพาะพื้นที่เล็กๆอ่ะมันเก็บรายละเอียดได้ไม่ดีอ่าครั้งหนึ่งอ่ะเขาเกี่ยวเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวใช่ไหมแล้วทีเนี้ยป้าเบลอ่ะแกไปเก็บข้าวที่มันร่วงอ่ะทุกคนได้ประมาณสามสอบจ้ะป้าดได้สามกระสอบเลยนะทุกคนกระสอบสีฟ้าๆนั่นน่ะได้ประมาณสามกระสอบ ข้าวร่วงที่เขาเอาใช้รถเกี่ยวบางทีอยู่ที่พื้นพี่เตยบอกว่าแดงมากเพราะว่ามีแต่เม็ดข้าวมีแต่สีเม็ดข้าวเหียเต็มพื้นดินเลยทุกคนมันไม่เก็บรายละเอียดเท่าเราไปเกี่ยวเองหรอกเราเกี่ยวเองเราจะเอ๊ะอันนี้ก็เป็นพวงอยู่เอ๊ะอันนี้ก็เป็นพวงถึงมันจะมีหญ้าถึงมันจะมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ลูบเอาหมดนะทุกคนที่ช้าไม่ใช่อะไรนะลูบเอาเข่าอืมเสียดายทุกคนกว่าจะได้แต่ละเม็ดก็แบบนี้แหละกินเก่งด้วยก็ต้องทำงานเก่งด้วยอย่างที่เพิ่นว่าอีหลีเหมือนที่ตาเบลพูดไม่มีผิดเอ๊ะกินหลายๆนะให้เฮ็ดให้เฮ็ดเวียกเก่งๆเด้อเพิ่นว่า <laughs> ยังจำได้ทุกวันนี้ทุกคน <laughs> ขานคือหมานี่ยังกินย่ำกินว่าสันยาเดายาเดาอืมเห็นบ่ <laughs> โดนด่าเลยทุกคนยังจำได้จนถึงทุกวันนี้นะคะที่ทำงานเก่งไม่ใช่อะไรนะถึกด่าดูค่ะ <laughs> บ่เฮ็ดก็บ่ได้นะคะเออร้านพ่อใหญ่จันนะคะต้องเก่ง number one พอแล้ว <laughs> เบลเก่าเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยก็พาเด็กๆกลับมาบ้านวันนี้กลับมามืดหน่อยนะทุกคนก็มาถึงบ้านก็มืดค่ำเลยเบลก็มาถึงบ้านก็มาเก็บเสื้อผ้าที่เบลซักไว้เบลซักผ้าแล้วเบลค่อยออกไปเก็บกวาดบ้านด้วยแล้วก็เอาไม้กวาดมากวาดตรงที่เราจะนั่งกินข้าวกันบ่อยๆนะตรงนี้ก็จะได้กวาดบ่อยที่สุดนะกลับมาบ้านก็จะอย่างนี้แหละทุกคนโอ้ยบ่อยู่บ่เศร้าอีดีจนกว่าสินอนนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้เหนื่อยมากเลยวันนี้ขออนุญาตไปอาบน้ำนอนนะคะเจอกันใหม่สวัสดีครับ